เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูใน Random เนาะเผื่อใครบังเอิญมาเจอ เรื่องใดในชีวิตคุณที่กำลังจะถูกปลดล็อกออกไปนะแม่หมอจะเปิดไพ่ให้เป็นแบบสิบใบนั่นแหละ แต่ดูแต่ละเรื่องในชีวิตว่าเรื่องไหนที่จะถูกปลดล็อกบ้าง เป็น random ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอ่า ขอดู ขอเปิดไปทีละใบละใบนะ เดี๋ยวอ่านพร้อมๆกัน เรื่องใดในชีวิตที่จะถูกปลดล็อกไปบ้างคะ เรื่องใดในชีวิตที่จะถูกปลดล็อก ไปบ้าง อ่ะ มา มาดูตัวตนของคุณซิว่ากำลังจะได้ถูกปลดล็อกหรือเปล่า ใบที่หนึ่งจะเป็นตัวตนของคุณนะ พลังงานตัวตนของคุณ อู้ เรื่องแรกเลยค่ะ ที่จะถูกปลดล็อกคือตัวของคุณเองนี่แหละ คุณจะเริ่มเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิตและเห็นคุณค่าในตัวเอง เริ่มรับความเป็นตัวเองได้ เริ่มรับความแตกต่างของตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเหมือนใคร พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือก รักอิสระ โอ้ ใบแรกมาก็ดีเลย เพราะฉะนั้นพลังงานใบแรก พลังงานตัวตนของคุณถูกปลดล็อกแน่นอน หลายๆคนตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องทำตามกระแสอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องทำตามใครทั้งนั้น ฉันมีความสุขกับตรงไหน ฉันเลือกตรงนั้น ฉันวางใจตรงนั้น ฉันไม่ต้องประกาศศักดาอิสรภาพหรือต้องเหมือนใคร ฉันกล้าแตกต่าง ฉันกล้าเปลี่ยน คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะตอนนี้หลายๆคนกำลังพัฒนาตัวเอง หาความรู้ เสริมความมั่นใจในชีวิตเพื่อจะอยากทำในสิ่งที่ปรารถนาให้สำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนาคือมีอิสรภาพทางการงาน การเงิน มีอิสรภาพทางเวลานะคะ คุณปรารถนาเงินนะ ความร่ำรวย แต่เงินที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาเงินสะอาด <laughs> คุณอยากจะทำอาชีพที่มันได้เงินมาด้วยความอิสระไม่เครียด แล้วก็ได้เงินมาด้วยความถูกต้อง และได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต้องการใช้ แล้วคุณดูชุดที่สวมใส่สีขาว แม่บอกว่าจิตภายในอะค่ะ จิตวิญญาณภายในของคุณอะนี่ priority ภายนอกก็ดูมั่นคงมากเลยนะ แต่ personality ภายนอก อ่ะ มั่นคง priority ก็คือการจัดลำดับ คุณจัดลำดับเอาตัวเองอะเป็น number one กิจวัตรประจำวันทุกอย่างเอาตัวเองเป็น number one มาถูกทางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณจะได้รับการปลดล็อกคือตัวคุณเองนี่แหละ ปลดล็อกแล้วแน่นอน กำเข้าใจตัวเองมากๆ ยอมรับความเป็นตัวเองได้ แล้วก็ ให้อภัยตัวเองได้ด้วยตอนนี้แล้วก็เห็นว่าตัวเองเก่งนะอือทึ่งในตัวเองเหมือนกันว่าผ่านอะไรมาตั้งเยอะเก่งนะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ยแต่ชมแบบเงียบๆนะคะแล้วคุณใส่ภาษาบวกให้กับตัวเองคุณไม่ทำร้ายตัวเองอ่ะแม่หมอดีใจมาก เพราะไพ่เก้าเหรียญว่าไม่ได้เผลอทำร้ายตัวเองไม่ได้เอาความคิดของคนอื่นมาทำร้ายตัวเองเคารพความเป็นตัวเอง มันทำให้คนรอบข้างเคารพความเป็นคุณด้วยนะคุณอาจจะไม่ได้อธิบายหรอกว่าทำไมฉันถึงเลือกเส้นทางนี้ทำไมทำไมฉันถึงใช้ชีวิตแบบนี้ทำไมฉันถึงแบบเอ่อยอมให้คนอื่นไม่ไม่ชอบฉันทำไมฉันรู้สึกแตกต่างคุณไม่อธิบาย แต่คุณพยายามทำมันอยู่พัฒนาตัวเองอยู่นะคะจัดลำดับชีวิตตัวเองอยู่แล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับชีวิตตัวเอง สร้างพื้นที่สร้างความเป็นอยู่ให้กับตัวเองมีความมั่นคง พึ่งพาตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะโสดก็โสดแบบอิสระ rare item นะคะมีความรักก็ เขาเรียกว่ามีบทบาทหน้าที่ที่ไม่ก้าวก่ายใครเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ได้รับการปลดล็อกอะคุณปลดล็อกตัวเองได้ พลังงานสวยมากนะคะมีความสุขด้วย มีความสุขกับสิ่งที่เป็นมีความสุขกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างพึงพอใจในชีวิตแล้วก็มีความพึ่งพาตัวเองใช้ศักยภาพตัวเองในการหาเงินหาทองไม่ได้แบบหวังพึ่งพาใครไม่ได้กล่าวโทษใครนะคะยืนหยัดที่จะเป็นตัวเองแล้วก็รักอิสระสุดๆอ่ะมาดูเรื่องการเงินตำแหน่งที่สองคือการเงินจะได้รับการปลดล็อกหรือเปล่าอู้การเงินตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รับการปลดล็อกเพราะว่าหลายๆคนอ่ะเพิ่งผิดหวังมานะคะหรือเพิ่งใช้เงินหรืออาจจะยังไม่สมปรารถนาในเรื่องของการเงิน แต่ฟังดีๆนะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณเคยทำอาชีพอะไรมาแล้วมันยังไม่สำเร็จยังไม่สักเซส แล้วรู้สึกว่าอู้ฉันทำมาทำไมยังไม่รวยสักทีไหนบอกว่าปลดล็อกตัวเองแล้วทำไมยังไม่สำเร็จสักทีคุณเห็นไหมคะว่าคุณมีอะไรติดอยู่ ความเศร้า บางบางคนมีปมในใจนะแม่หมออยากแนะนำให้ลองอ่านหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะไม่รู้นะถ้าคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องปล่อยผ่านคลิปนี้นะคะแต่ ในยะเนี่ยตำแหน่งที่สองมันพูดถึงการเงินก็จริงแต่มันอาจจะพูดถึงอารมณ์เกี่ยวกับการเงินของคุณก็ได้นะคะถ้าถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วอะแต่ถ้าคุณยังไม่มีเงินแม่หมอจะบอกว่าเงินทั้งหมดที่มีค่ะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแบ่งมาดูแลตัวเองก่อนเลย มาเติมตัวเองให้เต็มก่อนเลยนะคะมาจ่ายเพื่อตัวเองก่อนจะดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้ร่างกายของคุณอะกำลังจะต้องได้รับการเยียวยาอย่างหนักจิตใจของคุณด้วย บางทีอะคุณอาจจะเสียเงินไปกับการ ให้ใครมารักคุณหรือว่าคุณอาจจะเสียเงินไป <coughs> ด้วยความรู้สึกไม่ได้ตั้งใจจะเสีย อาจจะโดนคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ สูญเสียเงินไป เงินไม่เท่าไหร่แต่เสียความรู้สึกมากกว่าอืม ดวงของคุณเนี่ยหรือพลังงานในตัวคุณเขาบอกว่าถ้าอารมณ์ดีจะได้เงิน ถ้าเศร้าเสียใจจะเสียเงิน เพราะฉะนั้นเงินไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ แต่เป็นอารมณ์ของตัวคุณ ตัวคุณเป็นตัวดึงดูดเงิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะปลดล็อกเรื่องการเงิน อันดับที่หนึ่งคือหันกลับมาให้อภัยตัวเองและผู้คนก่อน หันกลับมาให้อภัยสถานการณ์ก่อน แล้วก็กลับมาเยียวยาตัวเองจ่ายเงินเพื่อเปย์ตัวเองก่อน แล้วค่อยเปย์คนอื่น แล้วค่อยสร้างในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำบุญกับตัวเองเต็ม หรือดูแลกายใจตัวเองได้ดีค่ะ คุณจะมีคุณจะมีพลังในการสรรสร้างเงิน คุณจะมีความ abundant ติดตัวนะคะ เพราะเพราะนั้นพลังงานเกี่ยวกับการเงินกำลังจะได้รับการปลดล็อก แต่คุณจะต้องใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกและดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อืม มาค่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง แม่หวังว่าคุณได้รับการปลดล็อกแล้ว หลายๆคนมุ่งหวังจะทำเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์เนาะ อยากมีชื่อเสียงอ่ะ อยากประสบความสำเร็จอ่ะ อยากดูแลคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็คุณมีความมุ่งหวังว่าอยากเป็นที่ยอมรับให้กับผู้คน เดี๋ยวมันจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะ ทำในสิ่งตัวเองชอบ ไพ่มันบอกว่าไพ่หกไม้เท้าเนี่ย มันในนัยยะคือการเอาชนะ หรือชนะนะคะ แต่แม่หมอเห็นว่าชนะที่แท้จริงมันไม่ได้ชนะใครเลย แล้วไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้แสดงถึงความชนะใจตัวเอง ไพ่สีเหลืองขึ้นเนี่ยมันแปลว่าคุณคาดหวังที่อยากจะมีความมั่นใจในชีวิตหรือมั่นใจในสิ่งที่ทำ ไพ่เหมือนจะบอกว่าถ้าคุณจะปลดล็อกสิ่งที่คุณคาดหวังคือคุณต้องลงมือทำ คุณต้องอนุญาตตัวเองให้ลงมือทำแล้วเชื่อ ยิ่งคุณลงมือทำคุณยิ่งจะเชี่ยวชาญ ยิ่งคุณลงมือทำคุณยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณลงมือทำคุณจะยิ่งชำนาญ จะมีชื่อเสียง จะโด่งดัง เป็นที่ยอมรับ และจะร่ำรวยด้วย เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่วางแผนจะทำธุรกิจส่วนตัว ทำแพลตฟอร์มโซเชียลออนไลน์ เปิดเพจ ทำ YouTube นะคะ ทำ TikToker ใดๆ หรือว่าทำเกี่ยวกับสารคดี ทำเกี่ยวกับไอเดียความคิด องค์ความรู้ หรือธุรกิจส่วนตัว หรืองานประจำอะไรก็แล้วแต่ที่ เอ้ย ฉันอยากสร้างผลงานอะ ไพ่บอกว่ามันปลดล็อกแล้วนะ สถานการณ์อะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ตั้งใจทำ เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมอวยพรเลยบอกว่าสติมาปัญญาเกิด ขอให้ทำด้วยความสุขเถอะ ทำแล้วได้ประโยชน์ ทำเลย มั่นใจนะคะ ทำในรูปแบบของตัวคุณเองนั่นแหละ ถูกต้องที่สุด อ่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ได้รับการปลดล็อกแล้วหรือยัง โอ้คนที่มาชมคลิปวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนโสดนะคะ หรือถ้าเป็นคนมีคู่ก็อาจจะเป็นคู่แดนไกลนะคะ เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าเนี่ยปกติมันคือการเปิดติดต่อสื่อสาร คุณมีนะคู่ของคุณน่ะ แต่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เปิดให้คุณ คุณยังมีภารกิจหน้าที่ต้องทำก่อน ปกติคุณเห็นไหมสามไม้เท้ามันคือการดึงดูดคู่อ่ะ อ่า แบบว่ามองไปที่อนาคตมองไปที่ทะเลแล้วมีไม้ แต่ไม้รอบเนี้ยตีสามเหลี่ยมป้องกันคุณไว้เลย แปลว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ปรารถนาคู่หรอกนะคะ ปิดตัวเองไว้เองด้วยซ้ำยังไม่พร้อมเพราะรู้เหมือนเป็นคนรู้ความลับจักรวาลอะมี sense รู้ว่ายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมรับคู่มาขอทำภารกิจให้เสร็จก่อนขอเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะหรือใครที่เชื่อเรื่องคู่ twin flame soulmate เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเวลาที่ใช่ก็มาเองคุณกำลังหันกลับมาเยียวยาและเติมตัวเองให้เต็ม นะคะคุณกำลังหันกลับมาพัฒนาตัวเองทั้งทุกระดับและปล่อยให้เวลาจัดสรรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นจากอ่าพลังงานของความรักเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันปลดล็อกไปนานแล้ว นะคะอิสระแล้วแต่ตอนนี้คุณน่ะล็อกมันไว้ชั่วคราวหรือคุณปิดกั้นมันไว้ชั่วคราวหรือคุณน่ะเพราะว่าคุณมีสิ่งที่ต้องโฟกัสและจำเป็นจะต้องทำนะคะอ่ะ เรื่องของบริวารนะคะหรืออดีตที่ผ่านมา ก็ต้องพูดเนาะพอไพ่แปด อ๋อไพ่เจ็ดเนาะไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ยแปลว่าจริงๆบริวารของคุณก็ปลดล็อกนะคือคุณเป็นคนที่มองคนเป็นอยู่แล้วว่าใครมาดีไม่ดีคุณไม่ได้ตัดสินคนตั้งแต่ตอนแรกคุณคุณมองทุกคนในแง่ดีหมดเลยพลังงานแม่หมอรู้สึกแบบนั้นเนี่ยทุกคนเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนสนิทหมดเลยที่ใครเข้ามาใกล้ชิดคุณคุณไว้ใจทุกคนหมดเลยแต่คุณอะให้เวลาจัดสรร ให้พวกเขาอะแสดงธาตุแท้ของพวกเขามาเอง และเมื่อเวลาจัดสรรคุณก็ค้นพบแล้วว่าฉันรู้แล้วว่าใครอะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของของฉันก็คือตัวฉันเองนี่แหละ มันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ดีแต่แม่หมอคิดว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณน่าจะมาในสายจิตวิญญาณเพราะคุณอยู่กับปัจจุบันได้ดี คุณไม่เอาอดีตมาคิดอะแปลว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำร้ายคุณอะค่อยๆออกไปจากชีวิตคุณอะคุณก็ปล่อยพวกเขาไปเป็นแบบนั้นแต่คุณกำลังเอาบทเรียนจากพวกเขามาพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่ละเอียดในการใช้ชีวิตพอสมควรเห็นไหมคะ พี่ก้อนหินยังมีหน้ามีตาเป็นเป็นเอ่อเหมือนคนเลยมันแปลว่าคุณอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมทางสัตว์เลี้ยงกัลยาณมิตร higher self หรือเสียงกระซิบอะไรก็แล้วแต่หรือตัวเลขซ้ำแล้วคุณเป็นคนเข้าใจความหมายของศาสตร์หรือของแบบ sense ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นแม่หมอว่า พลังงานของที่สนับสนุน support บริวารหรืออดีตเนี่ยคุณปลดล็อกเรียบร้อยคุณ รีวิวและทบทวนอดีตเรียบร้อยแล้วแล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องลงทุนกับอะไรคุณจะต้องลงทุนกับความสัมพันธ์ไหนคุณจะต้องลงทุนกับตัวเองก่อนคุณจะต้องลงทุนกับการต่อยอดพัฒนางานก่อนเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คนเอาไว้ที่หลังว่าคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่คุณสำเร็จในเรื่องของการเป็นตัวเองอะค่ะเดี๋ยวคนคนนั้นคนที่เป็น บริวารที่แท้จริงคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงจะปรากฏตัวเพราะตรงนี้มันยังเป็นเงาอยู่ อืมแล้วแม่หมอจะบอกเลยนะคะว่าพลังงานเนี้ยคุณได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะเป็นคนที่ใช่ถ้าใครที่ไม่อยู่เนี่ยแปลว่า เคลียร์แปลว่าแบบจักรวาลเขี่ยทางออกไปให้แล้วเพราะว่าคุณมีหน้าที่ที่ต้องทำอืมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของ บริวาร ผู้คน support พลังงานเนี้ยปลดล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วคุณก็เป็นคนที่ใช้ทักษะเนี้ยในการดูผู้คนเก็บรายละเอียดผู้คน ได้ดีมากๆทีนี้มาดูนะคะความสมหวัง มันถึงไทม์ไลน์หรือยัง มันถึงเวลาที่ใช่หรือยัง ได้รับการปลดล็อกหรือยัง ปลดล็อกหรือยังล่ะ หนึ่งดาบปลดล็อกแล้วนะ มันอยู่ที่ตัวคุณนะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น คุณอยู่เหนือดวง คุณอยู่เหนือการควบคุมทั้งหลาย ยิ่งคุณ ยิ่งคุณรักษาสัจจะ เช่น ฉันจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ฉันมั่นใจ คุณจะมีสติมากๆ คุณจะมีปัญญาเลิศ ปัญญาคุณเป็นเลิศค่ะ ดาบเต็มไปหมด แต่คุณมีแสงสว่างอยู่คนเดียว และมีออร่าอยู่คนเดียว มีความชัดเจนอยู่คนเดียว แม่หมอไม่ได้พูดเพื่อส่งเสริมให้คุณมีอีโก้นะ แต่จะกำลังจะพูดว่า สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้มันถูกทางค่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ เพราะคุณจะเป็นคนทำมันเองให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้เพื่อประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมันถึงเวลาแล้วจ้า ปกติไพ่ดาบคืออุปสรรค แต่หนึ่งดาบแล้วไม่มีแล้ว อุปสรรคคือความคิดของตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่เอาความคิดมาใส่ในความมุ่งมั่น มีคอมมิตเมนต์ในชีวิต รักษาสัจจะ โอ้ ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะทำ ภาพที่คุณเห็นนะคะ ภาพที่คุณเห็นในหัว หรืออะไรที่คุณเคยพูดอ่ะ มันจะเป็นจริงทุกอย่าง เดี๋ยวคุณจะเห็นช่องมันเอง ยิ่งคุณลงมือทำนะ คุณจะเห็นเป็นช่องๆเลยว่า อ๋อ เดี๋ยวทำอันนี้ต่อ เดี๋ยวทำอันนั้นต่อ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดช่องเปิดทาง แสงสว่างให้คุณ คุณอยากได้รับคำตอบเหรอ เดี๋ยวคำตอบมาให้ อ๋อ คุณอยากได้รับลู่ทาง เดี๋ยวลู่ทางมาให้ อ๋อ คุณอยากได้รับเครื่องมือ เดี๋ยวเครื่องมือเอามาให้ เพราะอะไร คุณ ยิ่งคุณรักตัวเอง ยิ่งคุณอยู่กับตัวเอง ยิ่งคุณมีความสุขกับตัวเอง พลังงานยิ่งสงบอะค่ะ คุณยิ่งเชื่อมโยงกับ Higher Self และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะนั้นญาณปัญญามันจะมาเต็มๆเลย พูดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วคุณอาจจะมีทักษะในการใช้คำพูด พูดตรง พูดจริง พูดอะไรแล้วเป็นความจริง คิดอะไรแล้วเป็นความจริง รู้สัจจะความจริง แล้วตัดพลังงานลบได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณจะเห็นทางมันชัดขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าแม่หมอพูดเรื่องอะไรแล้วมันเรื่องนั้นแวบขึ้นมานะ บอกเลยว่าถึงเวลาของเรื่องนั้นแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับเรื่องนั้น และถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำเรื่องนั้น เพราะคุณจะมีทุกอย่างพร้อมที่จะไปสู่ความสำเร็จ อ่ะ ทีนี้มาดูสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคค่ะ มีอะไรไหมคะ เขาปลดล็อกปัญหาอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคคุณก็ปลดล็อก ปัญหาอุปสรรคของเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรค แต่เรื่องที่คุณยังไม่ได้รับคือเรื่องของความรัก ใช่ปะล่ะ อ่า คนที่เข้ามาวันนี้ เอ้ย twin flame soulmate ยังไม่ได้ union นะ ยังไม่ได้พบความรักหรือยังไม่ได้พบ soul tie ยังไม่ได้พบครอบครัวทางจิตวิญญาณนะ เอ๊ะ รู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่คาดหวังนะว่าเดี๋ยวจะมีสักคนนั่นแหละนะคะ หรือสักพลังงานที่มาเป็นเหมือนฉัน หรือแบบแม่หมอพูดถึง higher self ก็เนี่ยกำลังจะเชื่อมโยงกับ higher self มีหรือเปล่า ไพ่นะคะ บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้กำลังจะถูกปลดล็อก เรื่องนี้จะปลดล็อกไปเรื่องสุดท้าย การเจอคู่อ่ะ การเจอ partner หุ้นส่วน หรือการเจองานที่เจริญเติบโตเวลาที่ใช่อ่ะ แต่มาอีกไม่นานหรอก เพราะการที่คุณเข้ามาชมคลิปวันนี้มันไม่ได้แบบนานขนาดนั้น แสดงว่าสารมันมาถึงแล้ว สัญญาณมันมาถึงแล้วว่าเรื่องนี้มันใกล้เข้ามาละนะคะ คำแนะนำก็เลยบอกว่า เชื่อมั่นเข้าไว้ค่ะ ว่าคุณมี twin flame soulmate หรือถ้าคุณบอกฉันปวารณาว่าฉันจะโสด คุณจะโสดแบบมีเพื่อน เออ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อน มีเจ้าที่เจ้าทาง มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานของผู้ตื่นรู้ มีพลังงานของโซไทเป็นเพื่อน คุณไม่โดดเดี่ยว เส้นทางนี้ไม่เคยโดดเดี่ยวนะคะ เส้นทางนี้จะเดินกันเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นคณะ ไปถึงความเจริญเติบโตและยั่งยืน แล้วถ้าใครคิดว่าฉันจะแต่งงาน จะอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิต ฉันจะทำภารกิจทางจิตวิญญาณกับคู่ทางจิตวิญญาณของฉันให้สำเร็จ ฉันจะมีบ้าน ฉันจะมีครอบครัว ฉันจะสรรสร้างงานให้สำเร็จ ฉันจะทำ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่เหมือนเป็น the one ของครอบครัว เป็นคนที่ กอบกู้ครอบครัวขึ้นมา เป็นคนที่จะมีความร่ำรวย ประสบความสำเร็จที่สุดในครอบครัว หรือจะมีคู่ถือศีลปฏิบัติธรรม มีคู่รัก มีพลังงานที่มีบุญบารมีเสมอกัน น้องแมวร้องแล้วบอกว่าใช่ค่ะ เรื่องนี้คุณจะได้ แต่ยังไม่ได้รับการปลดล็อก มันยังไม่ถึงเวลาที่ใช่ นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะ เหตุการณ์ที่มีอิทธิพลกับคุณได้รับการปลดล็อกแล้วหรือยัง ได้รับการปลดล็อกแล้ว ผู้คนและเหตุการณ์ได้รับการปลดล็อก แม่หมอเคยเปิดไพ่หลายๆครั้งว่าคุณจะได้เจอเพื่อนหรือมิตรภาพ นะคะ บางคนไปออกเดท บางคนเจอเพื่อน บางคนเจอ higher self บางคนเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือคำว่าเจอเนี่ยมันแปลว่าเริ่มมีความสุขขึ้น เริ่มอยากเปิดตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ พลังงานของเหตุการณ์หรือบุคคลรอบข้างเนี่ยเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเปิดเผยตัวเองได้แล้ว คุณอาจจะไปงานรื่นเริงมากขึ้น ออกไปเที่ยว ออกไปใช้ชีวิตกับผู้คนมากขึ้น หรือว่าปฏิสัมพันธ์กับผู้คน หรือตอบคอมเมนต์มากขึ้น หรือเอาตัวเองมาสู่แสงสว่างได้แล้ว เอาตัวเองมาหน้าจอโทรศัพท์ เอาตัวเองมาหน้ากล้อง เอาตัวเองออกมาฉายแสง โพสต์โซเชียลออนไลน์ หรือ ทักทักหาเพื่อนฝูง หรือตอบรับคนที่ทักทายเข้ามาในอนาคตเนี่ย จะเป็นคนที่ศีลเสมอกัน ไว้ใจได้เลยนะคะ ถ้าเคยถูกทรยศหักหลังอะไรมา หลังจากนี้จะไม่เจอแล้ว พลังงานเนี้ยคุณแก้ไขเรื่องนี้จบแล้ว คนที่เข้ามาในอนาคตต่อไปอ่ะ เขาจะเปิดพลังงานแต่คนน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิต พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อืม อ่ะ มาดูจิตวิญญาณของคุณปลดล็อกหรือยัง ตัวตนคุณปลดล็อกแล้วอ่ะ แม่หมอมีความเชื่อว่าจิตวิญญาณคุณปลดล็อกแล้ว โอ้โห ชัดเจนเนาะ Wheel of Fortune จิตวิญญาณคุณปลดล็อกแล้ว และเข้าสู่พรหมลิขิตและ destiny ของตัวเอง ทรงพลังมาก เพราะคุณจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง แล้วเหมือนคุณรู้ไทม์ไลน์ด้วย รู้ความลับจักรวาล รู้ความลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วรู้ตัว รู้ใจตัวเองแล้ว เก็บสะ เก็บสะสม ประสบการณ์มาครบแล้วค่ะ จิตวิญญาณดวงเนี้ย ที่เหลือก็เหลือแล้วว่าจะสรรสร้างอะไร เพราะมี free will เข้าสู่จิตวิญญาณอิสระของตัวเองแล้วค่ะ หลังจากนี้คุณจะเป็นคนนำโชคดีมาสู่ตัวเอง นำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันเปลี่ยนตั้งแต่จิตใต้สำนึก เปลี่ยนตั้งแต่จิตไร้สำนึก จิตใต้สำนึกนะคะ แล้วคุณจะไม่ได้ถูกควบคุมด้วยอะไรแล้วอะค่ะ เออ คุณเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ตอนนี้จิตวิญญาณคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล คุณเป็นหนึ่งเดียวกับ life path ของคุณ เส้นทางของคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมลิขิตของคุณแล้วนะคะ หลายๆคนก็โฟกัสความสำเร็จ สติปัญญาหลายๆคนโฟกัสคู่ สองเรื่องนี้ต่างหากที่พาคุณมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวคุณจะได้ในเวลาที่ใช่ เพราะนั้นจิตวิญญาณของคุณอ่ะ มันกำลังเปลี่ยนแปลงและหมุนตามกาลและเวลาตามจังหวะ คุณอยู่ใน destiny ของคุณเรียบร้อย ทีนี้มาดูบทสรุปค่ะ ปลดล็อกแล้วหรือยัง ปลดล็อกแล้วค่ะ เพราะคุณ transformation เรียบร้อย death แล้วเรียบร้อยนะคะ death คือการตายแล้วแต่อีก จบแล้วจบอีก โอ้โห แม่หมอแบบตื่นแล้วตื่นอีก ตื่นแล้วตื่นอีก ตื่นจนเห็นสิ่งที่แท้จริงของชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นแม่หมอจะพูดว่าคลิปวันนี้คุณปลดล็อกเรายัง คุณปลดล็อกทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้ค่ะ อารมณ์เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งสัมผัสได้ว่ามันจะต้องมีเรื่องนี้อยู่ เพราะไม่งั้นคุณไม่อยากจะอยู่แล้ว มันจะต้องมีเรื่องนี้อยู่ เพราะคุณน่ะไม่ได้ใช้เงินเพื่อตัวเองหรอก เดี๋ยวคุณจะต้องใช้เงินเพื่อทำตามความฝัน คุณมีเป้าหมายที่จะเคลียร์เรื่องเงินให้จบ เพื่อจะเอามา support คนใกล้ชิดและไปทำตามสิ่งที่ใจปรารถนา คุณจะทำการบ้านชิ้นนี้จบ แล้วการบ้านชิ้นนี้จะตามมานะคะ เพราะนั้นไพ่ Death ก็แปลว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เคยยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ ที่คนเคยรู้สึกว่ามันใช่ มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง คุณได้รับการปลดล็อกและปลดปล่อยออกจากสภาวะของการเป็นรูปธรรม เข้าสู่สภาวะของจิตวิญญาณ เข้าสู่การ transformation สู่จิตเดิมแท้ สู่พลังงานที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคุณได้รับการปลดล็อกทั้งหมด และถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไร คุณเปลี่ยนตั้งแต่ตัวเองได้เลยค่ะ แล้วทุกอย่างในชีวิตคุณจะเปลี่ยนทั้งหมด เพราะทุกอย่างมันถูกปลดล็อกหมดแล้วนะคะอ่ะขอ confirm ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบค่ะ บทสรุปของคุณคือการจบสิ้นเส้นทางที่ไม่ใช่เข้าสู่เส้นทางที่ใช่เหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ แต่ทุกอย่างถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วในตัวคุณมุมมองชีวิตนะคะ วิสัยทัศน์ จิตวิญญาณความเชื่อ ทัศนคติมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะมันเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง คุณไม่สามารถจะให้ใครนิยามตัวคุณได้แล้ว คุณจะต้องนิยามตัวเองขึ้นมาใหม่ หรือนิยามตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองเป็นแม่หมอขออภัยแทนน้องด้วยนะอ่ะขออีกใบสุดท้ายค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เออเปิดให้พี่ๆเขาแป๊บหนึ่งนะลูก โอเค มา อ่ะ ชัดเจน หมายเลขหนึ่งคือการเริ่มต้น Ancient One นะคะ <laughs> Ancient One คุณเคยดูทันอ่า คุณเคยดู Avenger ป่ะ Avenger อะ Avenger เขาจะมีแม่ชีอะค่ะเอ่ออยู่ใน part ของ Doctor Strange อะ <laughs> อันนี้แม่หมอโยงให้เล่นๆ แล้วก็จะมีเหมือนแม่ชีหรืออะไรที่เขาโกนผมอะค่ะ แล้วเขาดูเอ่อเกี่ยวกับเวลาอยู่อะอ่า แล้วก็พี่ฮักเขาไปรับมา Ancient One ก็คือคนข้ามมิติอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเพ้อเจ้อกันไปใหญ่ แต่มันเรื่องจริง ก็แปลว่าเนี่ย คุณเป็นนักเวท มันเป็นเวลาที่ใช่แล้วนะคะ คุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณ manifest เอาได้เลย ถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ คุณสามารถสรรสร้างสิ่งนั้นได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไรที่คุณคิดคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเสมอ แล้ว Ancient One ก็คือความหมายตามหน้าไพ่ Ancient One ก็คือคนโบราณโบราณอะ <laughs> ก็คือคนโบราณโบราณก็คือ soul type ไง soul type ก็คือเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนี่ย ชาตินี้คุณก็จะมีสายใยเชื่อมโยง และคุณก็จะสามารถที่จะใช้ศักยภาพที่สะสมมาเนิ่นนาน แสดงศักยภาพดีๆต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอยืนยันว่าคุณได้รับการปลดล็อกทุกเรื่องแล้ว ที่สุดแล้วค่ะ เรื่องอื่นๆที่เป็นวัตถุปัจจัยเนี่ย มันจะต้องยังไม่ปลดล็อกหรอก เพราะคุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่ทางโลก แต่มันจะไม่ได้สร้างความหนักใจให้คุณแล้ว ต่อไปนี้นะคะ คุณคือคนที่จะสร้างตำนาน ในแบบที่คุณเป็น จงเชื่อและไว้วางใจตัวเองนะคะ Ancient One คือคนที่เห็นจิตเห็นใจทะลุปุโปร่ง รายละเอียดชัดเจนนะคะ ไม่สามารถ reference คุณได้จากสิ่งใด คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนสร้างความแตกต่างนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกับ Universe เป็น Oneness แล้วก็มีอิสระในตนเอง นี่คือสิ่งที่ส่งสารมา ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ